สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับเราช่องพังกองเงินนะครับ วันนี้ก็จะมา พาพังกองเงินเดินออกกำลังกายนะครับ มาเร็วคุณยายมาเร็ว นะครับ จะพาคุณยายเดินออกกำลังกายนะครับวันนี้ บรรยากาศจะยามยามเย็นนะครับ กินยาเสร็จก็พาเดินออกกำลังกายนะครับ มาเร็วคุณยายมาเร็ว นะครับคุณยายก็ไม่เคย มาทางนี้นะครับ มาเร็วคุณยายนี่ครับ พาคุณยายเดินออกกำลังกายนะครับ นะครับ พาคุณยายเดินออกกำลังกาย ริมบ่อจระเข้นะครับ นี่ครับ บ่อจระเข้ มาเร็วคุณยายมาเร็ว มาเร็วคุณยายมาเร็ว ครับ คุณยายก็ไม่เคยชินนะครับไม่เคยมานะครับ พามาครั้งแรกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ลมเย็นนะครับ มืดฝนมาอีกแล้วครับวันนี้ นะครับ มาเร็วมาเร็วคุณยายมาเร็ว นะครับ คุณยายก็จะกลัวนะครับไม่เคยมานะครับ มาเร็วมาเร็วคุณยาย นะครับ นะครับครั้งแรกนะครับพาคุณยายเดินออกกำลังกายนะครับ กินยาเสร็จก็จะพาเขาเดินนะครับ นะครับ ที่เขาไม่เคยชินนะครับ อันนี้ก็บ่อจระเข้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพาไปดูจระเข้ด้วยนะครับวันนี้ ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดูจระเข้นะครับ มาเร็วคุณยายมาเร็ว นะครับพาเขาเดินนะครับ ให้เขาเคยชินนะครับ นี่ครับ คุณยายก็เดินสบายเลยนะครับ ก็จะเกร็งๆเลยนะครับไม่เคยมานะครับ นะครับ นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับมันก็มืดฝนมาอีกแล้วนะครับวันนี้ ฝน นะครับ ฝนก็จะตกอีกแล้วนะครับ นี่ครับคุณยายครับ นี่ดูนะครับ วันนี้ฝนก็ตกนะครับปล่อยๆนะครับ นะครับ พาคุณยายเดินนะครับ มาเร็วมาเร็วคุณยายมาเร็ว มาเร็วคุณยาย นี่ครับคุณยายก็จะกลัวจระเข้นะครับ นะครับฝนตกนะครับ ฝนก็ตกแล้วนะครับพาไปดูจระเข้นะครับนี่ครับให้ดูจระเข้นะครับ เห็นไหมครับมาเร็วคุณยายมาเร็ว มาเร็วคุณยาย ฝนก็ตกแล้วนะครับคุณยายหลบฝนนะครับ ควันบี้ควันบี้ก็เปียกนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ ให้ผมพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับดูคลิปวันนี้นะครับ ฝนก็ตกแล้วครับ คุณยายก็จะกลัวจระเข้นะครับ นี่ครับจระเข้ใหญ่มากเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ครับ อย่างใหญ่ครับ ใหญ่มากนะครับตัวจริงนะครับไม่ใช่ตัวแสดงนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เนี่ย คุณยายกองเงินนะครับ ก็จะ พักถูกันนะครับ นี่นะครับ พาคุณยายมาถูนะครับ พามาเดินเล่นนะครับวันนี้ก็พามาดูจระเข้นะครับวันนี้ ครับใหญ่มากเลยครับจระเข้ของเรา นี่นะครับเยอะมากๆเลยนะครับ มาเร็วคุณยายมาเร็วฝนตกแล้ว นี่นะครับ ฝนก็ตกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ พามาดูคลิปวันนี้นะครับ นี่นะครับฝนตกแล้วนะครับ มา ขวานบีดก็ ขวานบีดก็เปียกแล้วนะครับวันนี้มาเร็วคุณยายมาเร็ว ฝนตกแล้ว มาเร็วคุณยาย คุณยายก็จะกลัวจระเข้นะครับ ตัวใหญ่มากๆเลยครับจระเข้ครับ นี่นะครับ มาเร็วคุณยายฝนตกแล้ว นี่นะครับ คุณยายก็จะกลัวจระเข้นะครับ นี่ครับ มาเร็วคุณยายมาเร็ว นะครับจระเข้ครับ วันนี้ครับจะมาดูนะครับคุณยายจะกลัวจระเข้ไหมครับ โอ้โหคนนี้นะครับคลิปนี้นะครับ มาเร็วคุณยายมาเร็ว โอ้ครับเขาก็ไม่เคย เขาก็จะดมกลิ่นนะครับ มาเร็วคุณยายมาเร็ว มาเร็ว นะครับฝนตกขวัดฝนตกเปียกควันบิดแล้วนะครับวันนี้ นี่ก็ฝนตกไปแล้วนะครับ นะครับมาดูครับว่าคุณยายจะกลัวไหมครับ นะครับจระเข้นะครับ ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ มาเร็วคุณยายมาเร็ว นี่ก็จะมาดูนะครับคลิป คลิปวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตาม ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อจะได้ทำคลิปทุกๆวันนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ดูนะครับ คุณยายก็จะกลับหลังกลับหลังไปทางเดิมนะครับ คุณยายก็ไม่เคยมานะครับนี่นะครับ คุณยายก็ชะงักอยู่ตรงนี้นะครับจระเข้ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวจริงนะครับไม่ใช่ตัวแสดงนะครับ นี่ครับใหญ่มากๆคุณยายก็จะกลับทางเดิมแล้วนะครับ คุณยายก็ไม่เคยมานะครับ ลืมหมดแล้วนะครับที่คุณยายเคยทัวร์แขกนะครับนี่นะครับ พาเขาเดินออกกำลังกายนะครับ นะครับให้ไปดูใกล้ๆเลยนะครับ คุณยายก็จะกลับทางเดิมนะครับนะครับ คุณยายก็จะแวะถูตรงนี้ก่อนนะครับ แวะถูต้นโยคะนะครับ นะครับ พาเขามาดูนะครับ ตรงที่คุณยายเคยทัวร์แขกนะครับ พาเดินเล่นนะครับวันนี้ มาเร็วคุณยายมาเร็ว มาเร็วอะอะปะปะ มาเร็ว ฝนก็ตกนะครับวันนี้ ฝนตกนะครับ ก็จะพามาดูคุณยายนะครับ ควันบีควันบีดก็เปียกหมดแล้วนะครับตอนนี้ ฝนก็ตกนะครับ คุณยายก็เปียกด้วยนะครับวันนี้ ครับ พามาดูคลิปวันนี้นะครับมืออาจก็มือมืออาจจะสั่นหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับ นะครับ โอ้ พาเขาเดินข้างบ่อจระเข้นะครับวันนี้ นะครับ บ่อจระเข้นะครับใหญ่มากๆเลยนะครับ บ่อจระเข้นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็เงียบมากเลยนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ นะครับจะให้ไปดูคุณยายนะครับ นะครับ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับหมู่บ้านชาวเขาพัทยานะครับ หลังหลังตลาดน้ำสีภาคนะครับ นี่นะครับ พามาดูคุณยายนะครับเดินเล่นนะครับเดินออกกำลังกายนะครับวันนี้ นะครับ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับ